ครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่ป้าน้าอาลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับมีดของหลวงพ่อเดิม2เล่มนะครับ เรียกว่า เป็นมีดควานช้าง1เล่มนะครับแล้วก็ มีดพกพาขนาดใหญ่นะครับ1เล่มนะครับ สมัยก่อนนะครับเขาพกพากันเหน็บกับเอวนะครับ ไปไหนมาไหนนะครับเขาก็พกกันติดตัวตลอดนะครับ วันนี้นะครับ ก็เอามาให้ชมกันนะครับเล่มนี้ความยาวรวมด้ามนะครับ15นิ้วนะครับ ใบ9นิ้วนะครับ มีดเรียกว่าต่อจากยุบต้นนะครับ ยุบต้นนั้นนะครับ จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ แต่อันนี้นะครับต่อจากยุบต้นนะครับก็จะมา หายุบกลางนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นด้ามงาฝักไม้นะครับ แล้วก็มีดยุบกลางลงไปนะครับก็จะเป็นด้ามงาฝักงานะครับ เพื่อความสวยงามนะครับแล้วก็เงินทองก็ฟุ่มเฟือยอยู่นะครับ สมัยก่อนนี้เงินทองก็หายากนะครับก็ ใครมีด้ามงา ฝักไม้นี่ก็ถือว่านะครับ มีบุญวาสนานะครับที่ได้ครอบครองมีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ ไม่ใช่ว่าจะได้ครอบครองกันง่ายๆนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนนะครับ หายากนะครับ มีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ กว่าจะได้นี่ก็ต้องใช้เงินเยอะนะครับ สมัยก่อนเขายากหมากแพงนะครับ ด้ามงาฝักไม้นะครับ ก็ ถือว่า นะครับ ผู้ใดได้ครอบครองก็ถือว่ามีบุญบารมีนะครับนี่นะครับ มีดยุบ ต้นนะครับ ก็จะ เป็นนาคออกคำๆอย่างนี้นะครับนี่นะครับนาคนะครับผสมเงินเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ แหมเส้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ แหม เงินนะครับมีดยุบต้นนะครับเส้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ เอามาเรียงร้อยใส่กันอย่างนี้นะครับ งานละเอียดอย่างนี้นะครับ แล้วก็เงินนะครับเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ นี่นะครับ แม้7แม้9นะครับนี่นะครับ เขาใช้งานกันนะครับ สมัยก่อนสมัยเก่านะครับ และมีดเล่มนี้นะครับ เจ้าของนะครับ ได้ให้หลวงพ่อเดิมนะครับ จารลงไปอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ รอยจารลายมือหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับ จึงมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ จวบจนเท่าทุกวันนี้นะครับ นี่นะครับ ป้องกันคุณไสย ป้องกันมนต์ดำนะครับ พวกผีปีศาจนะครับ นี่นะครับ ผู้ใดได้ไปครอบครองนะครับ ก็ถือว่านะครับ ผู้นั้นนะครับ มีอำนาจ มีวาสนา มีบารมีนะครับ เสริมบารมีนะครับ นี่นะครับ รอยจารนะครับ นี่นะครับ ก็มีนะครับ นี่ โอ้โห สุดยอดนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ท่านใดได้ไปครอบครองนี่นะครับ ผู้นั้นนะครับ จะมีบุญบารมีมากเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ดูครับ นี่นะครับ ยุคเก่ายุคต้นนะครับ ส่วนมากนะครับ จะมีรอยจารนะครับ นะครับ เงินเปอร์เซ็นต์สูงมากเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ เล่มนี้ไม่รอช้าแน่นอนนะครับ ตัดสินใจให้ไวเลยนะครับ นี่นะครับ ด้ามงานะครับ โอ้โห ดูงานะครับ เขาใช้งานกันนะครับ นี่นะครับ เก่านะครับ สุดยอดนะครับ เฉพาะใบ 9 นิ้วนะครับ ยาวรวมด้าม 15 นิ้วนะครับ ถือว่าเป็นมีดขนาดใหญ่นะครับ ควาญช้างนะครับ เอาไปเสริมบารมีนะครับ ติดบ้านนะครับ ป้องกันคุณไสย ป้องกันมนต์ดำนะครับ พวกผีปีศาจนะครับ ในด้านแคล้วคลาดปลอดภัย อยู่ยงคงกระพันชาตรีนะครับ ในด้านป้องกันภัยร้ายต่างๆ ไม่ให้เข้ามาถึงตัวเราและครอบครัวนะครับ มีมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ โอ้โห นี่ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ นี่นะครับ ดูไม้นะครับ เก่านะครับ ไม้พยุงอย่างนี้นะครับ โอ้โห นะครับ ดูความเก่านะครับ ที่เขาใช้กันเหน็บกับเอวตลอดนะครับ เมื่อสมัยก่อนนะครับ นี่นะครับ การใช้งานก็ต้องมีการสึกหรอบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้โห นะครับ ดูไม้เก่านะครับ ให้สังเกตนะครับ ไม้เก่าเป็นยังไงนะครับ เงินเก่า แม้เก่า รุ่นเก่านะครับ นี่นะครับ การเชื่อมอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ปราณีตนะครับ นี่นะครับ รอยเหี่ยวรอยยุบของไม้นะครับ ก็ทำให้หลวมนะครับ เจ้าของเขาก็นะครับ ได้ เอากาวหรือเอาอะไรใส่นะครับ เพื่อให้แน่นหนานะครับ แบบนี้นะครับ นี่สวยงามมากเลยนะครับ แผ่นเงินหนาๆนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ นะครับ โอ้โหนะครับ ดูนะครับ เขาซับเขารองนะครับ เพื่อไม่ให้ แหมขยับตัวนะครับ นะครับ เกิดความแน่นหนานะครับ รักษานะครับ ไม่ให้ชำรุดอะไรอย่างนี้นะครับ ดูไม้นะครับ โอ้โหนะครับ ดูครับ อย่างนี้นะครับนะครับ จุดสังเกต นะครับ มีจุดต้นๆนะครับ นี่นะครับ ตรงปลายนี้ก็มีรอยจานนะครับ นี่นะครับ ลายมือหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ นี่ยอดนะครับ นี่นะครับ ต้องลงกล้องนะครับ ถึงจะเห็นชัดเจนนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็ต้องตะแคงถึงจะเห็นนะครับ เลือนๆลางๆไปหน่อยนะครับ นี่นะครับ เขาใช้กันมันก็ต้องมีการสึกหรอไปนะครับ แต่มีรอยจานลายมือหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ ท่านที่สนใจนะครับ เอาไปศึกษานะครับ เอาไป เก็บรักษานะครับ บูชาต่อนะครับ นะครับ ก็โทรมานะครับที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ เราดู ความสวยงามภายนอกแล้วนะครับนะครับ เราก็มาดูภายในกันนะครับ นี่นะครับ ลายมือหลวงพ่อเต็มหมดเลยนะครับ นะครับ เจ้าของเขาให้หลวงพ่อเดิมนะครับ จานเพื่อความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ นะครับ นี่สวยงามมากนะครับ เราก็มาดูภายในกันนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ ภายในก็นี่แหละครับ เรียกว่า หากันนะครับ ยันตรีนะครับ นาคเกี้ยวนะครับ ยันตรีนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ ดู เหล็กนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เจ้าของเขารักษานะครับ ดูครับ เหล็กอย่างดีเลยนะครับ สนิมไม่มีนะครับ ลายนาคเกี้ยวนะครับ ยันตรีนะครับ แผ่นสามปิดด้วยตัวอุนะครับ นะครับ นี่ครับ มะอะอุนะครับนี่สวยงามนะครับ บนตัวนาคนี้นะครับ ตอกด้วยคาถานะครับ พระเจ้า16พระองค์นะครับโอ้โหนะครับ นะครับ ปิดด้วยตัวอุอย่างนี้ครับ ดูนาคนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ นะมะนะอะนะครับ นกนะกะ กอ นอะ นะอะกะอังนะครับ อุมิอะมินะครับ มหิสุตัง สุนะพุทธัง สุอะนะอะนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ คาถาบทนี้นะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ ดูตัวนาคนะครับ ดูลายการ ดูรอยตอกนะครับ โอ้โหนะครับ ฝีมือสุดยอดเลยนะครับ นะครับ เรียกว่านะครับ ครบเลยนะครับ นี่นะครับ เงินเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ นี่นะครับ ปิดไว้อย่างนี้นะครับ แผ่นเงินนะครับ นะครับ เพื่อไม่ให้ผงมวลสารอยู่ข้างในนี้นะครับ กระเทาะออกมานะครับ เพิ่มความแน่นหนานะครับ นะครับ ในนี้นะครับ บรรจุผงมวลสารลงไปนะครับ นะครับ บางเล่มก็มีตะกรุด บางเล่มก็ไม่มีนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมีทุกเล่มนะครับ นะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ตอกนะครับ นะโมพุทธายะนะครับ นี่โอ้โหนะครับ ดูสุดยอดเลยนะครับ นะครับ ยันต์ตัวนี้นะครับ ตามวัตถุมงคลต่างๆ ผ้ายันต์เสื้อยันต์นะครับ มีนะครับ นี่นะครับ คาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ นี่นะครับ ตอกไว้ยาวๆ อย่างนี้นะครับ นะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ปิดด้วยตัวอุนะครับ นี่นะครับ มะอะอุเหมือนกันนะครับ ยันต์สาม แล้วก็ปิดด้วยตัวอุยาวๆ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ คาถาบทนี้นะครับ โอ้โหนะครับ ยาวนะครับ คาถามงกุฎพระพุทธเจ้าก็มาจบตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อด้วยไปนี่อีกนะครับ นี่นะครับ จึงมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ นะครับ ปิดด้วยนะครับ ปิดด้วยนะครับ อะไรเนี่ยครับ นะครับ สุดยอดนะครับ นะมะพะทะนะครับ นี่นะครับ นะครับ คาถาบทนี้นะครับ นะครับ อิติปิโสนะครับ วิเสเสอินะครับ อิเสเส พุทธนาเมอินะครับ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธติปิอินะครับ นี่นะครับ พุทธติปิอินะครับ แล้วก็มาต่อนี่อีกนะครับ อีกบทหนึ่งนะครับ นะครับ โอ้โห นะครับ อันนี้นะครับ ใครอ่านได้ก็นะครับ นะครับ มันมีหลายบทนะครับ ต่อกันไปนี่นะครับ นี่นะครับ โอ้โห นะครับ อวิสโรปุสะ ภุพะอะไรนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ต่อไว้นี่อีกนะครับ โอ้โห นะครับ ท่านใดอ่านภาษาบาลีออกนะครับ ก็นะครับ น่าจะเอาไปศึกษาเรียนรู้นะครับ เป็นมีดครูนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ โอ้โห ทำน้ำมนต์ ทำน้ำมันอะไรได้นะครับ นะครับ ทำน้ำมันเชื่อมต่อกระดูกอะไรอย่างนี้ได้นะครับ นะครับ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ทำน้ำมนต์อาบ ทำน้ำมนต์กินขับไล่คุณไสยมนต์ดำนะครับ ผู้ใดมีวิชาอาคมนะครับ เอาไปช่วยเหลือผู้คนนะครับ ดูเหล็กนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังอยู่แล้วนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ มีรอยจารลายมือหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นที่การันตีนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ใบ 9 นิ้วนะครับ เฉพาะใบนะครับ เฉพาะใบ 9 นิ้วนะครับ ยาวรวมด้าม 15 นิ้วนะครับ นี่สวยงามนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ ก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ นะครับ นี่เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับ นี่นะครับ เล่มนี้ก็เก่าไม่แพ้กันนะครับ นี่นะครับ เรียกว่าต่อจากรุ่นนั้นนะครับ ก็มาเป็นรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ ยุคกลางตอนต้นนะครับ นี่โอ้โห นะครับ ดูงาก็ฉ่ำเหมือนกันนะครับ นะครับ งานะครับ สุดยอดนะครับ เล่มนี้ความยาวรวมด้าม 11 นิ้วนะครับ นะครับ เฉพาะใบนะครับ 7 นิ้วนะครับ เล่มนี้นะครับ ก็เก่าเหมือนกันนะครับ ดูไม้นะครับ ดูแหมนะครับ นี่นะครับ เป็นแปะตั้งลายเงินนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ แปะตั้งลายเงินนะครับ นะครับ จะมีเงินเปอร์เซ็นต์ต่ำนะครับ ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ โอ้โห นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ นะครับ เก่าปึกเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สองเล่มนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับ นี่นะครับ ลายนาคเกี้ยวยันตรีเหมือนกันนะครับ นี่โอ้โห นะครับ ดูครับ ลายนาคเกี้ยวนะครับ เหมือนกันนะครับ อักขระอะไรเหมือนกันนะครับ นะครับ นี่นะครับ ยันต์สามปิดด้วยตัวอุนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ นะครับ ยันต์ตัวนี้นะครับ พระเจ้า 16 พระองค์นะครับ นี่นะครับ นามานะอะนะครับ นก นะ กะ กออนะ นออะนะ นอ นอกอนะกะ กออนออะนะกะอัง อุมิอะมิ อย่างนี้นะครับ อุมิอะมิ มหิสุตัง สุนะพุทธัง สุอะนะอะนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ เหมือนกันนะครับ โอ้โห ก็ศักดิ์สิทธิ์เป็นเหมือนกันนะครับ นี่เล่มนี้นะครับ นี่นะครับ ยันต์นะโมพุทธายะเหมือนกันนะครับ ตอกไว้อย่างนี้นะครับ นะครับ อิติปิโสเรียนเตี้ยหรือว่านะครับ คาถามงกุฎพระพุทธเจ้าเหมือนกันนะครับ นะครับ อิติปิโสนะครับ วิเสเสอิ อิเสเส พุทธธนาเมอินะครับ อิเมนาพุทธตังโสอินะครับ อิโสตังพุทธติปิอินะครับ ยันต์สามแล้วก็ตัวอุเหมือนกันนะครับ เหล็กก็รุ่นเดียวกันเลยนะครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ นี่นะครับ มีจุดเดียวกันนะครับ นะครับ สวยงามนะครับ เล่มนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นการันตีนะครับ ตะกรุดของหลวงพ่อเดิมทะลักขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ที่ผมบอกว่าบางเล่มก็มีบางเล่มก็ไม่มีนะครับ นะครับ บรรจุผงมวลสารลงไปนะครับ แล้วแต่คนหยิบนั้นจะหยิบถูกนะครับ นะครับ ถ้าอย่างนี้นะครับ หยิบถูกนะครับ แล้วก็ยำบรรจุมวลสารลงไปนะครับ นะครับ แล้วก็เอาข้างปิดนะครับ แล้วก็เข้าไปเผาไฟแดงๆ แล้วก็กดลงไปนะครับ ทำให้ข้างนั้นเดือดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ โผล่ขึ้นมาเลยนะครับ สวยงามนะครับ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ เฉพาะใบ 9 นิ้วนะครับ เล่มนี้นะครับ ยาวรวมด้าม 11 นิ้วนะครับ เป็นมีดพกพาขนาดเล็กนะครับ สนใจเล่มไหนนะครับ ก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ นะครับ สนใจเล่มเล็กเล่มใหญ่นะครับ มีให้เลือกนะครับ นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะครับ เผื่อคลิปข้างหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ นะครับ ท่านที่จะโทรมาปรึกษาพูดคุยกันให้คำชี้แนะนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ